ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกกับรายการรู้ธรรมนำชีวิต โดยศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย วันนี้อาตมาภาพก็จะได้นำเสนอข้อคิดเรื่องคนมีหู คนมีหู หูนี่แหละ หูที่ใช้ฟังนี่แหละ มีความสำคัญอย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไรเกี่ยวกับหู มีเยอะ ฮะ คือถ้าไม่มีหู ก็หมายความว่าใบหูก็ไม่มีรูหูก็ไม่มีก็ตีบตัน หรือบางคนมีหู แต่ว่า หูตึง ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยิน เสียงไม่ค่อยจะเข้าหู บางคนหูตึงจริงๆชนิดที่ฟังอะไรไม่ได้เลยด้วยอำนาจ กรรมที่เคย สร้างเคยทำอะไรมาแต่ปางไหนไม่รู้ มาถึงชาตินี้ภพนี้ปรากฏว่า กลายเป็นคนหูตึงก็เรียกว่าหูพิการ นั่นก็อย่างหนึ่ง ทำให้ไม่สมประกอบมีความบกพร่อง บางคนหูมี แต่ว่าฟังแล้วไม่ค่อยจะรู้เรื่องอันนี้ประเภทคนดื้อกระด้าง มีหู เหมือนกับไม่มีมีตาเหมือนกับไม่มีตามองไม่เห็น หรือตานั้นบางคนก็บอกว่า อย่างสำนวนจีนก็บอกว่า เจ้านี่มีตาแต่หามีแววไม่ คือใช้ตาไม่เป็น ส่วนหูก็เหมือนกัน เจ้านี่มีหู แต่หามี วิญญาณหูไม่ คือฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง เป็นเด็กก็ว่าไปอย่างหนึ่งยังไม่รู้จักวิเคราะห์วิจัย แต่บางครั้งบางทีเป็นผู้ใหญ่แล้ว บรรลุนิติภาวะล่วงการผ่านวัยแล้ว ยังเป็นประเภทคนที่พูดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง บางคนพูดแล้วให้คนอื่นฟังไม่รู้เรื่อง บางคนก็ฟังคนอื่นพูดแล้วไม่รู้เรื่อง คือข้าจะเข้าใจตามที่ข้าพเจ้าเข้าใจเท่านั้นไม่ฟังคนอื่น พวกนี้เป็นพวกที่เกิดมามีกรรมเหมือนกันนะ แต่บางครั้งบางทีถ้า คนที่มีอำนาจวาสนาอย่างอื่นมาช่วยมันก็กลายเป็น บุคคลที่สร้างปัญหาให้คน สับสนวุ่นวายได้ไปทั้งโลกเหมือนกันคือฟังอย่างหนึ่งแล้วก็ไปพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างเนี้ย ไปสรุปออกไปอีกแบบหนึ่ง ไปสังเคราะห์ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง ต่างจากที่เคยฟังมา อันนี้ก็น่า หนักใจกับคนพวกนี้เหมือนกันนะพระพุทธเจ้าตรัสเรื่อง ความรู้นะความรู้ที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่างหนึ่งนั้นต้องมีหูคือมีประสาทหู นอกจากมีใบหูมีรูหูแล้วก็ต้องมีประสาทหู ก็เรียกว่าโสตวิญญาณ แล้วก็ไป โสตวิญญาณเนี่ย เกิดขึ้นเป็นเมื่อได้ไปพบกับ สัทธารมณ์คือเสียงที่มาจากภายนอก มันกระทบกันก็เรียกว่าสัมผัส โสตสัมผัส โสตประสาทไปกระทบกับเสียง มันเป็น แอทแทกนะ ไปเผชิญกันไปกระทบกัน ไปปะทะกัน ทำให้เกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าโสตวิญญาณ โสตวิญญาณแล้วก็ เดิมที มันก็มีโสตวิญญาณตัวหนึ่งแล้วแต่มีโสตะเฉยๆไม่ได้ ไป พอไปกระทบกับเสียงข้างนอกนะ ก็เรียกว่าตัวนั้นคือเป็นตัวสัมผัส ถ้าตัวสัมผัสเกิดขึ้นแล้ว มันจะเกิดเวทนาเกิดความรู้สึก ความรู้กับความรู้สึกไม่เหมือนกัน ความรู้เช่นรู้ว่าอะไร รู้ว่า อะไรเป็นอะไร รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร หรือว่ารู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณ รู้การ รู้บริษัทรู้ประชุมชน อันนั้นเรียกว่ารู้กัน ส่วนว่า รู้สึกนั้น หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับใจภายใน เช่นมีความรู้สึกว่าทุกข์มีความทุกข์รู้สึกว่าหงอยเหงารู้สึกว่าซึมเศร้ารู้สึกว่า หงุดหงิดรู้สึกว่าฟุ้งซ่านรู้สึกว่าอืดอาดรู้สึกว่าอิ่มเกินหิวเกิน รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขรู้สึกว่า ใครจะมาทำร้ายตนรู้สึกคือรู้สึกไปเองเป็นความรู้สึกจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ แต่รู้สึกว่าอย่างนั้น ความรู้สึกนี้ ถ้าเป็นฝ่ายที่ดีก็เรียกว่ารู้สึกว่ามีความสุข การที่ได้เสียงได้สัมผัสกับหูหูได้สัมผัสกับเสียงที่ไพเราะก็มีความสุข เสียงที่ตนรู้สึกว่ามันไพเราะนะมันมีความสุข เสียงที่เขาชื่นชมมันก็มีความสุข เสียงที่เขาสรรเสริญเยินยอ มันก็มีความสุข หรือว่าเสียงดนตรีเสียงเพลงมันก็มีความสุขขึ้น ทำให้จิตเคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินแต่ถ้าไปได้ยินเสียง ที่ถูกเขานินทาถูกเขาด่า หรือเสียง ลบหลู่ดูหมิ่นเสียงเหยียดหยามเสียงประณามเกิดเสียงอย่างนั้นมากระทบหูหูไปกระทบเสียงนั้นเกิดความรู้สึกเหมือนกันความรู้สึกว่ามีความทุกข์มีความทุกข์แล้วคิดต่อไปว่าเอ๊ะมันทนไม่ได้นะอย่างนี้มันดูถูกกันไม่ได้ ลบหลู่ดูหมิ่นกันได้ไม่ได้ เหยียดหยามกันไม่ได้อย่างนี้เป็นไรก็ต้องเป็นกัน ทางสำนวนจีนเขาบอกว่าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้อย่างนี้ ฝรั่งเขาเรียกว่าเกิดอีโก้ขึ้นมา ภาษาไทยเราก็เรียกว่ามีมานะมีทิฏฐิ มีความลำพองขึ้นมามันต้อง พิสูจน์ให้รู้ว่าทำไมเขาต้องว่าเราอย่างนั้น อาจสามารถที่จะลงโทษเขาได้โดยการตบการตีการประหัตประหารนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันสะใจคลายทุกข์ไปได้หน่อย แต่ถามว่ามันถูกไหมไม่ถูกเลย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่สนับสนุนอย่างนั้น จะได้ยินเสียงอะไรก็ตามดีหรือไม่ดีให้พิจารณาว่ามันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่ใช่เราใช่เขา เสียงก็สักว่าเสียงเท่านั้นหูก็สักว่าหู อย่าไปเอามาเป็นอารมณ์มาให้เกิดความทุกข์ ฟังเสียงแล้วก็ให้ฟังให้รู้เท่าทันว่านั่นคือเสียง ก่อนที่เขามานินทาว่าร้ายเราหรือด่าเราก็ ให้รู้เถอะว่าเขาก็ไม่รู้ ถ้าเราจะด่ากลับไปเราก็จะด่าไปทำไมล่ะ มันทั้งหลายทั้งปวงมาเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม คนที่ด่าก็เป็นเพียงสมมุติไม่เท่าไหร่เขาก็ตาย แล้วเราจะไปคิดด่าตอบทำไมไปคิดโต้ตอบทำไม เพราะฉะนั้นฟังไปแล้วฟัง เราลองนึกดูว่าถ้าหากว่า เสียงที่เข้ามาทางโสตประสาทเรานี่แต่ละวันนี่มีเท่าไหร่ มากมายมหาศาลนะท่านสาธุชนผู้ชมทั้งหลาย ตั้งแต่เช้ายันค่ำนี่เราได้ฟังเสียงอะไรบ้างนะ มันเยอะแยะจริงๆนะ แต่ละคลื่นเสียงมาเนี่ยโอ้ยตั้งถ้าแม้แต่ในเวลาหลับของเรานะเสียงยังเข้ามาแต่เราก็ไม่ได้รับความรู้สึกเท่านั้นแหละ แต่ที่จริงแล้วมันก็ผ่านมา บางทีก็เสียงเป็นบนท้องฟ้าหน้าผาอากาศบางทีก็เสียงมาจากถนนหนทาง บางทีมาจากเสียงจากคนใกล้ตัวบางทีก็เสียงมาจากเสียงนกเสียงกา เสียงสุนัขเห่าหอนเสียงแมวร้องแมวทะเลาะกันถ้าเราคิด แบบสบายๆนะว่าแล้วเสียงทั้งหมดนั้นมารวมกันเป็นเสียงดนตรีจะไม่ดีเลย และดนตรีนั้นเราจะฟังหรือไม่ฟังก็ได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งพระเถระท่านพูดสะกิดใจอาตมาภาพ ก็ เนื่องจากว่าที่โรงเรียนนะ เขาจัดกิจกรรมให้เด็กสนุกสนานกัน ใช้เครื่องเสียงที่ดังมาก ก็มีพระเถระท่านก็นั่งสนทนากันอยู่ก็นั่งอยู่ใกล้ๆด้วยก็มีพระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระในวัดโรงเรียนก็โรงเรียนวัดนั่นแหละ พระรูปนั้นท่านบอกว่าโอ้ยจัดอะไรกันนักนะมันหนวกหูเหลือเกิน ว่ากันตั้งแต่บ่ายป่านนี้แล้วยังไม่เลิก ท่านก็ถามย้อนมาเลยว่าอ้าว ทำไมล่ะ ทำไมถึงมาเดินบ่นอย่างเนี้ย มันหนวกหูครับท่าน ท่านก็ถามย้อนว่า แล้วคนที่เขาอยู่ถึงอยู่ในเวทีอยู่ใกล้ๆตรงนู้นน่ะ เป็นร้อยเป็นพันน่ะไม่เห็นเขาบ่นว่าหนวกหูเลย ท่านอยู่ข้างนอกไกลมาตั้งนี้ไปเจ้าหนวกหูทำไมอ่ะ พระรูปนั้นก็หยุดนิ่งเหมือนกัน จริงนะแล้วเราไปคิดเอาเองอ่ะ ถ้าเสียงอื่นมาทำไมไม่โวยอ่ะ ถ้าหากว่าเรา คิดได้อย่างนี้เนี่ยในที่สุดแล้วเราจะ สบายใจได้นะเสียงอะไรเกิดก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยสอนว่า โซเตนะสังวโร ให้ป้องกันให้ระมัดระวังหู ป้องกันหูระมัดระวังหูโซเตนะสังวโรสาธุโซเตนะสังวโร การระมัดระวังหูนี่เป็นความดี นะ อันนี้เป็นข้อศีลนะเป็นอินทรียสังวรศีล ศีลว่าด้วยหู เป็นอินทรียสังวรศีล จักขุนาสังวโรสาธุ การสำรวมตาเป็นความดี สาธุโสเตนะสังวโร การสำรวมหูเป็นความดี นี่ เพราะฉะนั้นในจตุปาริสุทธิศีลสี่เนี่ย มีปาติโมกขสังวรศีลอินทรียสังวรศีลอาชีวปาริสุทธิศีล แล้วก็ ปัจจเวกขณะ ศีล ศีลสี่อย่างนี้เป็นศีลที่สูงสุดศีลที่ยิ่งใหญ่ อินทรียสังวรศีลคือศีลที่จะให้ควบคุมคุ้มครองหูของตนให้เป็นปกติ เสียงเข้ามาทางหูนี่มันผ่านมาธรรมดา มันไม่มีใครห้ามได้ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ก็ต้องรับเสียงเหมือนกันแต่คนที่ฝึกใจได้คุ้มครองหูได้เขาไม่เป็นทุกข์เพราะเสียง เขาไม่เคลิบเคลิ้มเพราะเสียงเขาไม่เดือดร้อนเพราะเสียง แต่คนที่ฝึกจิตฝึกใจแล้วก็ฝึกหูได้ดีแล้วนี่ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายเชื่อไหมว่า คนที่ฝึกหูได้ดีเนี่ย เขาสามารถที่จะได้ยินเสียงพิเศษกว่าคนอื่น คนที่ฝึกหูได้ดี ในทางจิตวิทยาถือว่าฝึกโสตประสาทดีสามารถที่จะรับฟังได้ดีเขาสามารถที่จะแยกเสียงได้ คนที่ประสาทหูดีนี่จะร้องเพลงเก่งนะ เสียงสูงเสียงต่ำเขาเก่งเขาแยกแยะได้ ฟังแล้วไปร้องเพลงไม่ผิดคีย์ว่างั้นละ ไม่ร้องเพลงให้มันขัดขาเพื่อนขัดหูเพื่อนขวางเพื่อนร้องเพลงไปพร้อมๆกันก็ร้องได้ดี ถ้าจะสวดมนต์สวดพร ไปนั่งทำวัดสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์พร้อมกับเพื่อนเสียงก็พร้อมเพื่อนจังหวะก็พร้อมเพื่อนสวดแล้วก็ไพเราะ ถ้าหากว่าฝึกหูได้ดีคนที่ฝึกสมาธิ ท่านบอกว่าให้ปิดตาปิดหูปิดจมูกเสียบ้าง เวลาฝึกสมาธินี่ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั่งสมาธิ อาจจะนั่งหลับตาภาวนา ให้ปิดตาเราปิดได้แต่ปิดหูเราปิดไม่ได้ ไม่มีเครื่องมือปิดหูทำอย่างไรล่ะ ก็ปิดโดยการ ใช้ จิตใจมาคุ้มครองหูไม่ให้หูนั้นไป ยินดีหรือไม่ยินดีกับเสียงที่เข้ามา ท่านสาธุชนลองพิจารณาดูลองคิดดูลองทดลองดู ว่าถ้าท่านสามารถฝึกนั่งสมาธิเป็นประจำและจิตสงบนิ่งดี จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่ซอกแซกไปบ้านโน้นทีเมืองนี้ที ไม่ออกไปถนนนั้นไม่ออกไปผับนั้นบาร์นั้นค็อกเทลเลาส์นู้น ให้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวให้จิตอยู่กับอารมณ์ที่ภาวนาเนี่ย พอจิตสงบนิ่งดิ่ง ถ้าสมมุติว่าเรานั่งใต้โคนไม้เนี่ยนะ แม้แต่มดตัวเล็กๆไต่ที่ใบไม้ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆเรานั้น หูยังสามารถได้ยินเสียงนั้นนะ โดยปกติแล้วจะไม่ได้ยินหรอก เพราะหูที่ไม่ได้ฝึกนั้นคือหูที่หยาบ เป็นหูที่หยาบฟังแต่เสียงที่หยาบหยาบ ฟังเสียงละเอียดไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเราฝึกจิตให้สงบนิ่งฝึกหูให้ดีไม่ไปรับสิ่งอื่นไกลห่างตัวออกไปเนี่ย รับแต่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเท่านั้นที่สุดคือว่ากันจริงๆแล้วไม่ต้องคิดรับอื่นเลยก็ได้ เอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว เปิดหูไว้นั่นแหละ แล้วเราจะได้ยินเสียงเล็กๆเสียงน้อยๆที่เบาที่สุด ยิ่งจิตละเอียดลงเท่าไหร่ หูก็จะยิ่งฟังได้เสียงละเอียดขึ้นเท่านั้นคลื่นเสียงที่มาแม้แต่คลื่นเบาๆก็สามารถที่จะมาเข้าหูเราได้แล้วเราจะแยกแยะได้รับรู้ได้ หรือบางครั้งบางที เสียงเล็กๆเสียงมดเสียงตัวเสียงเบาๆที่สุดอะพอเรามีจิตละเอียดจิตนิ่งจิตสงบจริงเราจะได้ยินเสียงนั้นโตขึ้นใหญ่ขึ้น ในขณะนั้นจิตก็ต้องมีสตินะควบคุม ไม่งั้นอาจจะตกใจว่าไอ้มดตัวเล็กๆที่มาไต่มาเดินอยู่บนดินใกล้ๆตัวเรา เราอาจจะได้ยินเหมือนกับ ว่า ช้างกำลังเดินมาใกล้เราก็ได้ นะมันหนัก แต่ที่จริงแล้วเสียงมดนั่นแหละ แต่บางครั้งบางทีพอจิตสงบดีอย่างนั้นน่ะ เราได้ยินเสียงมดนั้น ขาดสติเกิด ลืมตาขึ้นเสียแล้วออกจากสมาธิโดยเร็วอย่างเนี้ย เหลียวซ้ายแลขวาดูด้วยความห่วงด้วยความกลัวเนี่ย ปรากฏว่าดูซ้ายก็ไม่มีอะไรดูขวาก็ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร แต่ที่จริงมีนั่นแหละมีมดตัวเล็กๆเดินอยู่ แต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วไม่ได้ยินเสียงแล้วเพราะจิตมันหยาบแล้วหูมันหยาบแล้ว อันนี้แหละสำคัญ ท่านผู้ที่ฝึกจิตได้ดีท่านสามารถที่จะฝึกจิตไปถึงได้ยินเสียง ไม่ใช่เฉพาะเสียงสัตว์มนุษย์เสียงเดรัจฉาน เป็นเสียงสัตว์ใน สัตว์โลกอีกมิติหนึ่ง เป็นเสียงเทวดาเสียงอมนุษย์เสียง เปรตเสียงอสุรกายเสียงอะไรต่างๆท่านสามารถที่จะรู้ได้ได้ยินได้ ท่านสามารถที่จะพบเสียงเหล่านั้นได้ได้ยินเสียงเหล่านั้นได้ ไปพบเปรตก็ได้ยินเสียงเปรตร้องอยู่ด้วยกันสองคนสามคนเนี่ยปรากฏว่า ของสามคนอื่นไม่รู้เลยไม่เห็นเลยแต่คนนี้ได้ยินได้ยินเพราะฝึกจิต คนที่ฝึกจิตดีอย่างนั้นและได้ยินเสียง ทิพโสตหูทิพเนี่ย ฟังเสียงไกลเสียงใกล้ได้ นั่งอยู่ในที่แห่งหนึ่งจังหวัดหนึ่ง อาจจะมีความประสงค์จะฟังว่าครูบาอาจารย์ หรือว่าลูกศิษย์ที่อยู่ในต่างถิ่นต่างจังหวัด ตอนนี้เขากำลังพูดอะไรกัน เข้าสมาธินั้น จิตละเอียด โสตประสาทละเอียดได้ยินเสียงที่ ลูกศิษย์พูดหรือลูกหลานพูดหรือครูบาอาจารย์พูดที่เราต้องการฟังนั้นได้ อันนี้เป็นทิพโสต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงทรงมีทิพโสตทิพโสตะนี้ สำคัญทรงได้ยินเสียง ที่ ภาษาก็เรียกว่า มันเป็น invisible sound นะเป็นเสียงที่ มองไม่เห็น เสียงคนที่มองไม่เห็นเสียงสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มาพูดให้ได้ยินได้ อยู่ไกลก็ฟังได้อยู่ใกล้ก็ได้ อันนี้เป็นเสียงพิเศษ ทีนี้คนเราเนี่ยอยากจะฝากมานิดหนึ่งว่าถ้าหากว่า เราฝึกจิตฝึกใจของตนเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลที่เป็นพ่อแม่เป็นมารดาบิดา ฟังเสียงลูกพูดนี่ วิเคราะห์ให้ออก ตีปัญหาให้แตก ว่าที่ลูกพูดนี่ มันจะมีความหมายอย่างไร เป็นไปในทางบวกหรือในทางลบ ลูกกำลังมีความทุกข์หรือว่าลูกกำลังมีความสุข เราจะแก้ปัญหาให้ลูกได้อย่างไร ถ้าเป็นลักษณะครูบาอาจารย์ที่สอนศิษย์ฟังเสียงลูกศิษย์แล้ว ต้องวิเคราะห์ปัญหาให้ออกตีปัญหาให้แตก ให้มีความซาบซึ้งให้มีความลุ่มลึกในวิชาการที่สอน แล้วก็ ดูคนออกบอกคนได้ เป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นผู้บริหาร ก็ต้องมีทิพโสต ถึงจะดี ฟังเสียงเขาพูดกันฟังเสียงที่ร้องเรียนฟังเสียงอะไร แต่ฟังแล้วต้องวิเคราะห์ต้องแยกแยะ ต้องชี้แจงให้ได้ว่าเสียงนี้คือเสียงอะไรเสียงเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถที่จะแยกแยะได้ ก็สามารถสังเคราะห์ได้อย่างนั้นเราจะแก้ปัญหาได้นักบริหารต้องมีหูทิพย์ พ่อแม่ต้องมีหูทิพย์ ถึงจะบริหารได้ดีถึงจะปกครองลูกพัฒนาลูกได้ดีเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลายระมัดระวังหูไว้เป็นเบื้องต้นฝึกหูให้ฟังเสียงพิเศษได้ เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย ทุกท่านในฐานะเป็นมารดาบิดาในฐานะเป็นผู้บริหารในฐานะเป็นครูอาจารย์ในฐานะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำนี่ เพิ่งเป็นคนเสมือนหนึ่งมีหูทิพย์ฟังเสียงรอบด้านและนำมาวิเคราะห์และก็รีบแก้ปัญหา ปัญหาทุกอย่างก็จะจบลงได้ด้วยการที่เรา ใช้อุบายหูทิพย์ มาปฏิบัติหน้าที่นั่นเองวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจมั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่น คงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้